สวัสดีครับผมทาม tzee และกลับมาอีกครั้งครับผมสำหรับเกมนี้ฮะ The Last Stop สำหรับใครที่เข้ามาดู part นี้และยังไม่ดู part แรกก็ย้อนกลับไปดูกันได้นะแต่ถ้าเกิดว่าไม่อยากย้อนกลับไปดูเนี่ยเอาเป็นว่า part แรกผมเล่นไม่ผ่านนะครับผมและ part นี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่าผมจะทำไม่ผ่านได้หรือเปล่าแต่เอาคร่าวๆเลยของเกมนี้คือเมื่อเราพบสิ่งผิดปกตินั้นให้เราเดินกลับไปทางข้างหลังแต่ถ้าเกิดว่าทุกๆอย่างนั้นปกติดีให้เราเดินไปประตูด้านหน้าเพื่อไปยังขบวนถัดไปนะครับผมมีทั้งหมด20ขบวนนะฮะจะนับจาก20ไปถึง0เอาละเกมก็มีประมาณนั้นแหละนะครับผม โอเครอบที่แล้วเนี่ยผมเล่นไปถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่แค่ ห้อง10กว่าๆนะ เอาละ ชานชาลาที่19โอเคผมต้องสำรวจรถไฟตรงนี้นะครับ มันไม่น่าปกติใช่เปล่า <laughs> กับ แม่ม โอเคฮะ ถือว่าเมื่อกี้ทำถูกหวัดดีลุง โอ้โอ้โอ้ โอ้ไฟ What the fuck what the Jesus Christ รู้สึกว่าใส่หูฟังแล้วดีขึ้นเฮ บางทีมันมีเสียงอะไรที่เป็น anomaly ให้เรานั่นได้รู้ด้วยนะครับผมเอาละ ลุงกับเพื่อนนอนเมื่อไหร่จะตื่นเนี่ยมึงรู้เปล่าว่าเกิดอะไรขึ้นกับรถไฟขบวนนี้แม่ม สิ่งผิดปกติเต็มไปหมดเลยฮะ โอเคป้ายนี้เหมือนเดิมใช่เปล่า ทุกอย่างดูเหมือนเดิมฮะ ไอ้หมอนี่จะใส่แว่นแล้วก็ทำหน้าบูดโอเค แล้วก็ เอาล่ะทุกๆอย่างดูปกติไปหมดเลยอะปกติจริงใช่เปล่าวะเนี่ย มีอะไรผิดพลาดเปล่าวะ เอาล่ะไม่น่ามีนะเพื่อน ขบวนถัดไป What the fuck was that เมื่อกี้อะไรผิดปกติวะแมมอ๋อชิต ไอ้หมอนี่ก็คุยโทรศัพท์ กลับมาที่19ครับผม เอาละ What the ลุงเพื่อนมึงเปลี่ยนเป็นแบบไอตัวนี้เมื่อไหร่เนี่ย แม่ม หน้าตาโคตรดุร้ายเลย เอาละปกติเลยนะนี่รู้เปล่าว่ารอบที่แล้วลุงเป็นตัวประหลาดอะไรไปก็ไม่รู้อะเอาละขบวนที่18มี อะไรเปลี่ยนเปล่า อ๋อ เหมือนเดิม ปกติ โอ้นี่ก็ปกติครับผมป้ายด้านบนก็ปกติใช่เปล่า ทุกอย่างดูปกติครับผมไปกันต่อฮะ หาอนุโอโอ สิ่งที่มันผิดปกติคือรถไฟมา จอด ข้างบนนี้ได้ไงวะเนี่ยนี่มันตึกไม่ใช่เหรอ เอาละผิดปกติเพื่อน อู้ easy ฮะเอาจริงผมอยากเห็นฉากจบเกมนี้นะเพราะว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นกับฉากจบโอเคลุงปกติที่นั่งก็ ปกติ หมอนี่ก็ปกติครับผม ทุกอย่างดูปกติไปหมดเลยแม่ม เอาละ16ละไม่อยากเริ่มใหม่นะเพื่อน มันลบข้อความด้วยเพราะฉะนั้นอันนี้คือผิดปกติใช่เปล่า เอาละ ยับ What the fuck มันปกติเหรอเมื่อกี้แม่ม คือมันลบข้อความเป็นปกติอยู่แล้วใช่เปล่า Jesus Christ โอเคขบวนแรกไม่น่ามีอะไรนะ ไปต่อ ห้องนี้ ไฟมันดู สว่างเกินไปเปล่า ผมว่ามันผิดปกตินะครับผมเอาล่ะไม่รู้ว่าอะไรผิดปกติละแต่ที่รู้คือไฟแม่มสว่างเกินไปฮะ ยับ โอเค ดูดีขึ้นมาหน่อยตื่นแล้วเหรอลุง <laughs> ผมเสียงดังไปหน่อยหรือเปล่าฮะแต่โทษทีนะขอกลับไปที่เดิมก่อนนะฮะ ดีฮะมาชัดๆแบบนี้นี่ดีหน่อย นี่ผมปลดล็อก40 anomaly แล้วเหรอ ผมว่าผมยังเห็นไม่ถึง40นะ แม่นางนี่เอาลิปสติกไปทาตาทำไมเพื่อน ฝึกเป็นนางรำแต่งหน้าหรือไงวะเนี่ยชิปเป้งละกูหนีก่อน เอาละ ครับ โอเคชานชาลาที่16ครับผม ใบหน้าแบบนี้ดูสวยหน่อยเพื่อน ไม่น่าเอาลิปสติกไปทาตาเล่นเลยแม่มโอเคทุกอย่าง ปกติ โอเคไม่มีอะไรแปลกนะเพื่อน กระป๋องตรงนี้ก็เท่าเดิมใช่เปล่าเดี๋ยวขอเช็คให้แน่ใจแป๊บหนึ่งนะครับผม ไม่น่ามีอะไรผิดปกติละโอเค ไปฮะ ชานชาลาที่15ครับผม เยี่ยม ผิดปกติตั้งแต่เริ่มเลยนะเพื่อนป้ายมันเอียง แต่มีอย่างอื่นเปล่าที่ผิดปกติ น่าจะมีแค่อย่างเดียวเอาละก็ ไปกันต่อครับผม ชานชาลาที่14ทุกอย่างแลดูเหมือนเดิม ลุงคนนี้ก็นอนหลับไม่ยอมตื่นสักที จะพูดเรียกว่าไม่ยอมตื่นไม่ได้ฮะมีรอบหนึ่งแม่มตื่นไปละ ไอ้หมอนี่ก็ปกติครับผม มีอะไรเปลี่ยนไปเปล่าวะเนี่ย มันคงไม่เปลี่ยนตัวหนังสือเล็กๆน้อยๆในป้ายพวกนี้หรอกมั้งเอาละไปกันต่อฮะ ยับ What the fuck was it? อ้าวเกมแม่งยากชิบเป้งเลย เวนเอ้ยกูพลาดอะไรลงไปวะเนี่ยเพื่อน เอาล่ะเดี๋ยวกู speedrun แม่มเลยฮะ อยากจะรู้จริงๆว่ารอบนั้นผมผิดปกติอะไรไปวะ Jesus Christ เอาละขบวนที่16ครับผม ปกติทุกอย่างที่ผ่านมาใช่เปล่าโอเค ไอหมอนี่ปกติฮะ ปกติปกติ แล้วก็ปกติ ไปกันต่อครับผม ยับ โอเค ชานชาลาที่15เอาล่ะทุกอย่างมันดูปกตินะ ฉันก็ ไปฮะ ยับ Jesus Christ มันไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยวะเนี่ยเอาล่ะไปกัน ต่อเลยได้เปล่าโอเคน่าจะไปต่อได้นะเพื่อน ยับ ตากูมันมองอะไรไม่เห็นหรือไงวะเนี่ยแม่มมันมีอะไรผิดปกติวะผมไม่รู้ว่าผมหาอะไรที่มันผิดปกติไม่ได้สักทีอ่ะเมื่อกี้ มันน่าจะต้องมีอะไรผิดปกติแน่ๆฮะไม่งั้นกูคงไม่กลับมาที่ตรงนี้หรอก แม่เอ้ยไอ้ลุงเพื่อนเอากูออกมาจากที่นี่ที กูอยากออกมาจากที่นี่แล้ว โอเคอันนี้ป้ายสีแดงนะครับผมจริงๆมันต้องเป็นสีฟ้านะฮะป้ายตรงนี้ นี่ไง มันต้องเป็นสีฟ้าแบบนี้ครับผม เอาละ18ทุกอย่างแลดูเหมือนเดิม เนี่ยทุกอย่างมันปกติแบบเนี้ยแต่พอผมไปที่ถัดไปมันก็จะกลับมาที่เดิม ใช่เปล่า โอเครอบนี้มันไปแฮะ แล้วทำไมรอบอื่นๆมันกลับมาวะหรือว่าอาจจะเป็นไฟข้างๆเปล่าที่สีมันเปลี่ยนใช่ไหมฮะ ผมว่ารอบนี้เราอาจจะผิดปกตินะเพราะว่าไฟตรงนี้เนี่ยมันต้องเป็นสีเหลืองหรือเปล่าเอาละลองดูครับผม ใช่เปล่าฮะ นี่กูเจอแล้วฮะอโนมาลีอีกอย่างหนึ่ง ไฟตรงนี้มันเป็นสีเหลืองเว้ยไม่ใช่สีแดงมั่ม โอเค เอาละ ต้องสังเกตได้เยอะสินะ ไอหมอนี่เหมือนเดิม ป้ายนี้เหมือนเดิมฮะ มันเหมือนเดิมทุกอย่างเลยใช่เปล่าเนี่ย ชิบเป้งละกู อย่านะกูไม่หลอนใช่ไหมเพื่อน กูไม่ได้หลอนใช่เปล่าทุกอย่างมันเป็นอย่างนี้ใช่เปล่า เอาละขอให้มันเป็นอย่างนี้นะเพื่อนยับ ผ่าน What the fuck กูพลาดอะไรไปวะเนี่ย เอากูออกมาจากรถไฟนรกเวนนี่ที please Jesus Christ มันพลาดอะไรไปวะ shit เอาละเอาละขอ speedrun ขอ speedrun นะเพื่อน ปกติปกติ เอาละขบวนที่15 What เหมือนเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงที่มันผิดปกตินะ เอาเป็นว่าผมเดินกลับครับผม เอาละนี่คงเป็นสัจธรรมของมนุษย์สินะจำผิดก็ต้องกลับมาเริ่มใหม่ เวนเอ้ยเมื่อไหร่กูจะผ่านวะเนี่ยฉากจบกูอยู่ไหนเนี่ยเล่นมา20 นาทีละ Jesus Christ 9ครับผม นี่ไงฮะเป็นหน้ากูเฉยเลยเฮ้ยเพื่อน กูไม่ใช่คนหายไป เวนเอ้ยมันไม่ใช่หน้ากูฮะ ยับ โอเค นี่คนที่หายมันต้องเป็นหน้าไอ้หมอนี่ครับผมไอ้หัวโล้นฮะไม่ใช่มีผมเหมือนกูแม่ม ลุงนี่ก็ปกติ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแต่ว่าเหมือนลูกบอลตรงนี้ไม่มีเป่าเอาละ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 ใครเอาลูกบอลมาเตะเล่นแถวนี้แล้วไม่ไปเก็บมาเนี่ย มาลังก็ไปเก็บด้วยนะเพื่อนลูกบอลห้ามนำขึ้นรถไฟอันนี้เข้าใจเปล่า ชิต สงสัยมีเด็กเล่นแล้วลืมเอาไปเก็บแน่เลยฮะ เหมือนเดิม ข้างนอกก็ ปกติดีนะ โอ้ ไม่ได้ตาฝาดฮะ ผิดปกติ100 ล้านเปอร์เซ็นต์ครับผม โอเคเอาละขบวนที่13ละเอาละ ทุกอย่างแลดูปกติ ตรงนี้มัน ไม่ใช่แบบนี้ใช่เปล่า เอาละผมว่าสิ่งนี้ผิดปกติฮะ What the fuck was that? Shit ผมดันอยากรู้ว่า anomaly นี้มันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดผมเดินไปต่อฮะ เอาละลอง เดินไปต่อได้เปล่า มัน กูโดนหายใจใส่แล้วก็ตายเลยเหรอมะเนี่ย อีนางหนู บรรยากาศการหายใจมึงเป็นพิษมากเลยมึงรู้ตัวเปล่าเนี่ย เว้ยเอ้ยเอาละรอบหน้าก็อย่าไปท้าทายอำนาจมันฮะวิ่งกลับให้ไวเลยเอาละขบวนที่15นี่ผมเล่นมาตั้ง 30-40 นาทีแล้วนะยังไม่เข้าขบวนที่10เลยอ่ะ เกมแม่งโคตรยากเลยฮะ คือตอนนี้ผมต้องเช็คทุกระเบียบนิ้วเลยนะครับผมเพื่อที่จะ ผ่านไปให้ได้นะ ไม่งั้นนี่กูกลับไปเริ่มใหม่แน่นอนฮะ ชิตทุกอย่างดูปกติฮะ มันจะปกติจริงหรือเปล่าเนี่ย โอเค โชคดีครับผมที่แม่งปกติจริง ตรงนี้ก็ปกติฮะแต่ห้องมัน ดูสว่างสว่างเปล่า ชีไฟอ๋อหลอดไฟตรงนี้มันสว่างจริงๆฮะ เอาล่ะ ยับ โอเคขบวนที่13เอาล่ะ ป้ายเปลี่ยนครับผม โอเครัวๆฮะ ต้องแบบนี้หน่อยเพื่อน ไปรัวๆ แปลกๆเอาละ ก็ต้องแบบนี้สิ ถึงจะสมกับการเป็นอโนมาลีหน่อยเพื่อน ชิต กลับมาที่ สภาวะปกติอีกแล้วสินะ ผิดปกติ ครับ หลักสิบละในที่สุดกูก็มาถึงหลักสิบสักทีแม่มผมก็ไม่รู้นะว่าเกมนี้มันจะทำยากมะเขืออะไรขนาดนั้นนะฮะ โอเคปกติดีJesus Christ ดูยากเหลือเกินนะฮะรอบนี้ น่าจะปกติแหละ ยับ please ขบวนที่9ครับผมในที่สุดกูก็มาถึงเลขหลักหน่วยสักที เอาละต้องตั้งใจเล่นแล้วสินะJesus Christ เหมือนเดิมทุกอย่างเลยฮะ ข้างนอกก็เหมือนเดิม ป้ายนี้มีอะไรเปลี่ยนป่ะเพื่อน ไม่มีนะ What the อยู่ดีๆมีแก๊สออกมาเฉยเลยแม่มเกือบไปแล้วกู โอเค ข้างนอก ไฟสีเหลืองปกติดี เหลือแค่ด้านในขบวนแล้วสินะ สวัสดีลุงขบวนที่8แล้วนะ อีกสักพักเดี๋ยวก็ตื่นแล้วไปพร้อมผมเลยนะลุง ออกไปข้างนอกกันฮะไม่อยากติดอยู่ในลูปเวนนี่ละแม่ม อะไรก็ได้ผิดปกติให้กูสักอย่าง อะไรก็ได้ ผิดปกติให้กูสักอย่างที่ Jesus Christ มันไม่มีอะไรผิดปกติให้ผมเลยฮะกูลองเข้าเลยแล้วกัน ยับ ยับ perfect ครับผม เยี่ยม โอเคลุงปกติดีนะ ตุ๊กตาก็ปกติ ปกติไปซะทุกอย่างเลยแฮะ แม่มเริ่มเอากูหลอนอีกละเอาละหวังว่าจะไม่มีนะเพื่อน หวังว่านะไม่น่ามีอะไรผิดปกตินะ สุดยอดไปเลยฮะ เอาละชานชาลาที่6กูมาละฉากจบกูใกล้ถึงละ อีกนิดเดียว โอเคต้องเล่น safe safe ฮะดูทุกอย่างเท่าที่จำได้ ป้ายตรงนี้ก็ ไม่เปลี่ยนนะเพื่อนข้างนอกก็ยังคงปกติฮะไฟสีเหลืองเหมือนเดิมเป๊ะ โอเคทุกอย่างแลดูปกติมากเลยอะ ไอหมอนี่ก็ดูปกติฮะเป็นอะไรที่ตัดสินใจยากมากๆเลยครับผมเอาล่ะแต่ผมว่าไม่น่ามีละ5ขบวนสุดท้ายครับผมเอาล่ะป้ายเปลี่ยนฮะอันนี้easy ฮะ มันต้องแบบนี้ครับผม shit ป้ายตรงนี้กระพริบใช่เปล่า เอาละ easy ฮะ แบบนี้หน่อยเพื่อน ความมืดครอบงำฮะอีนางนั้นไม่ต้องมาหายใจใส่กูละโอเค ผ่านมาที่ขบวนที่2ครับผม รถไฟมันหยุดนิ่งเปล่ามัน แปลกๆเปล่าหรือว่ามัน พอมาถึงขบวนที่2มันเป็นแบบนี้ฮะ แต่ผมว่ารถไฟมัน หยุดนิ่งนะเพราะว่ามันไม่มีไฟผ่านตรงนี้นะครับผม ถูกเปล่า Yes Jesus Christ อ๋อรอบนี้ไฟดู สว่างเกินไปนะเพื่อน นี่กูจะผ่านแล้วมึงเอาอโนมาลีง่ายๆให้กูอย่างเงี้ยเลยเหรอ ขอบคุณมากแล้วกันนะเพื่อนให้กูไปถึงฉากจบฮะ ยับ ในที่สุด ลงไปได้ใช่เป่าลงไปได้ใช่เป่า ยับ คุณมาถึงที่ หยุดสุดท้าย อันนี้คือฉากจบใช่เปล่าคือประมาณว่าเราติดอยู่ในขบวนรถไฟที่เป็นลูปแล้วก็ออกจากลูปได้แค่นี้ใช่เปล่าเพื่อน กูไม่อยากรู้ความผิดพลาดของกูเพื่อนไม่ต้องเอาสถิติมาบอกกูเว้ยเลย <laughs> Jesus Christ คือผมมองไม่เห็นไป17ครั้งแสดงว่าตากูมองไม่ดีไป17ครั้งเลยเหรอวะเนี่ยแต่ไม่เป็นไรฮะถือว่าผ่านไปได้ก็คือผ่านนะครับผมเอาละเป็นยังไงกันบ้างฮะแป๊บหนึ่งแสงไฟแม่งแยงตาชิบเป้งเลย เอาล่ะเป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับในเกม The Last Stop นะฮะอันนี้ก็น่าจะเป็นฉากจบที่น่าผิดหวังฮะ พอๆกับเกมคอริดอร์ที่แล้วเลยอ่ะคือไม่มีอะไรที่แบบ ให้ชื่นชมหรืออะไรเลยครับผมเอาละ สำหรับคลิปวิดีโอนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับผมใครที่ชอบฝากไลค์แชร์ Subscribe ให้ช่อง tzee ด้วยนะฮะแล้วก็คลิปสนุกๆมากมายในช่องมีให้ดูอีกเพียบเลยนะครับผมเจอกันในคลิปวิดีโอถัดไปฮะบ๊ายบายครับ